สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ จะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงคอตตอนขายาวนะคะเป็นงาน
ค่ะ
ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค ค่ะ เป็นงานเกรด B นะคะ สี่สิบห้าโล
ใช่แล้ว
ราคา สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สามสิบสี่บาทจ้า
อ่า ประมาณการคร่าวๆ
ปาด
ที่สามสิบสี่บาท
นี่เราไม่ได้พูดเกรดผิดใช่ไหมคะ
เป็นงานเกรด B ของเราค่ะพี่นางค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าทำไมแบบว่า
ดูผ้าแบบว่าดูใหม่
อ่ะ ตัวแรกค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็น
ค่ะ
แบรนด์แล้วก็
แบรนด์อีหยังล่ะ
เอล เอลสามสี่เนาะ เอลสามสิบสี่อัพเลอร์เป็นแบรนด์ใหม่ค่ะ
แบรนด์อะไรนะคะพี่นางค่ะ
แบรนด์ใหม่
อ่าแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะคะพี่นางตั้งขึ้นเอง
แบรนด์ใหม่ล่าสุด อ่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงคอตตอนขายาวผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเกรด B ลูกค้าจ๋าให้ดูอีกรอบหนูไม่ได้แจ้งเกรดผิดใช่ไหมทำไมแบบว่าเกรด
ค่ะ ก็สวยเนี่ย
B ราคาลูกค้าจ๋างามอยู่เด้
คือดูใหม่ คือดูใหม่สะอาดแท้นะคะลูกค้าขา
อ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวค่ะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวยังไงจบไลฟ์เราแจ้งจำนวนที่แน่ชัดให้
อืมอ่ะเดี๋ยวเราแจ้งอีกทีหนึ่งอ่ะ อันนี้อามานี่
อะไรนะคะ
อามานี่
เอามาหนี <laughs> เอามาหนี
อ่ะเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ดังอีกแบรนด์หนึ่ง่นะคะลูกค้าขา
อ่ะ ใช ค่ะดังไม่ดังก็แรงเลอค่ะ
บู ยแรงเลยเขากลับมา
ป้า อ่ะแรงเลอมีมาค่ะเอา
ต้องเจอของหนูพี่พี่นางค่ะ
ยังไงคะ
ขี่มาตีกอล์ฟ
ที่มาตีกอบ
โปโลนะคะโปโลนะคะ
โปโล ล่าสุดเราจะ
นี่เขาขี่ตรงนี้
เราจะไม่รู้จักแบรนด์โปโลแล้ว
อ่านะคะเพียวผ้าเบานะคะ ลูกค้าค่ะ
ขี่มาตีกอบอ่ะลูกค้าจ๋าแต่ละตัวเขาก็จะมีไซส์บอกนะคะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเป็น
ค่ะ
เอล สามสิบสอง หรือ เอล สามสิบ นะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าเราจะพยายามแบบว่าให้ดูไซส์บ้างนะคะลูกค้าจ๋าส่วนเรื่องความยาวอันนี้ต้องขออภัยนะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ก็คือน่าจะใส่ได้คุณผู้ชายโดยทั่วไปนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นความสูงแบบปกติมาตรฐานผู้ชายไทยอยู่แล้วนะคะ
แมนนะคะ อ่านะคะ แค่เราต่ำกว่ามาตรฐานแค่นั้นเอง
พี่ค่ะ อ่ะ อันนี้ก็แบรนด์ค่ะ เอล สามสิบหก ค่ะป๊าดใครจะเชื่อคะว่าเกรด
อ่ะ
B ลูกค้า
เนาะ
ใครจะเชื่อว่าเกรด B คะลูกค้าจ๋าคือรอเท
ดูเนื้อผ้าเขาสิ ดูทรงเขาสินะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะเป็นกางเกงคอตตอนขายาวนะคะ
อ่านะคะ ป๊า
เอาคืองามแท้
ด ต้นทุนเพียงแค่สามสิบสี่บาทลูกค้าค่ะ
สามสิบสี่บาทจ้า
ราคาต่อกระสอบก็เพียงแค่สามพันสี่แค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะดอกเกอร์
อือหือ บูหลากมาแต่ไก่นะคะ
ปาด
หลากมาแต่ยูเอสนะคะดอก
ดอกเกอร์นะคะหลัก
นะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ารายการที่สองเป็นกางเกงคอตตอนขายาวค่ะ
อ่า ป๊าดคุณนะ ลูกค้าค่ะ
ไม่อยากไปเลยขอไปทีละตัวได้ไหมคะ
เนาะ <laughs> ถึงจะเป็นเกรด B แต่ว่ารวมๆแล้วว่าดูดีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะดูดี
ดูดีนะคะพี่นางค่ะอ่ะต่อด้วยโวคอม
ป๊า
โวคอมอ่า
ด อ่ะ
มีแบรนด์คะหลากหลายนะคะ ถ้าโวคอมถ้าตามช็อปตามห้างก็น่าจะหลักพันอยู่นะพันสองสามพันนะคะลูกค้าค่ะแต่ต้นทุนในนี้เพียงแค่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ สามสิบสี่บาทจ้า
สามสิบสี่บาทนะคะ ลูกค้าค่ะ
อ่ะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าป้ายแบบว่า สามสี่ ป้ายเลยลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ
อ่ะ ค่ะ
เป็นกางเกงผู้ชายค่ะ กางเกงคอตตอนขายาวผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋า
แม่นแล้ว
เรื่องสีก็มีคละมานะคะสีดำสีกากี
เนาะ อ่า
สีครีม สีแบบโทนสุภาพนะคะ
คุมโทนเรียกได้ว่าคุมโทนนะคะลูกค้าขาโทนทึมๆหน่อยอ่าไม่ค่อยฉูดฉาดนะคะเป็นโทนสุภาพ
ใช่ค่ะ อ่า เป็นโทนแบบสุภาพ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าซักรีดดีๆค่ะทำราคาขายได้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าบอกว่าเกรด B อาจจะแบบสภาพแบบ คือหมายถึงแบบว่า ลูกค้าบางท่านอาจจะนึกถึงคุณภาพที่แบบว่าไม่สามารถทำราคาขายได้
อ่ะ อ่ะ
แต่อันนี้ค่ะ ลูกค้าอันนี้หนูแนะนำเลยนะคะ
ได้นะ หนูว่าได้นะ
ได้ค่ะซักรีดดีๆ ในราคาต้นทุนประมาณการ
ค่ะ
สามสิบสี่ บาทนะคะลูกค้าสามารถขายได้ตัวละร้อยได้
ค่ะ
ยิ่งเป็นแบรนด์ยี่ห้อนะคะลูกค้าก็สามารถอัพทำราคาได้นะคะ
อ่ะ ได้นะสองร้อยสามร้อยอัพเลยนะคะอ่าตัวนี้ยังคงเป็น
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
Dockers
ทอมมี่
Dockers ป้าดแบรนด์กระหลากหลายนะคะลูกค้าค่ะ
ป้า อ่ะ Dockers มาค่ะ Tommy มาค่ะ
อ่ะ
โปโลมาค่ะ Wrangler มาค่ะ
อ่ะ Gap มา อ่า Armani มานะคะอ่าโอนาวีอ่ะต่อเลย
อ่า มา ค่ะ
โอนาวีต่อเลยนะคะอ่ามีแบรนด์ค้ามาหลากหลายนะคะ
ป้า ดอ่ะ ใช่ค่ะ
ต้นทุนเพียงแค่
สามสิบสี่บาทจ้า
สา มสิบสี่บาทนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะย้ำกันอีกรอบนะค่ะ
ใช ค่ะแนะนำนะคะ กระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
อันประมาณการนะคะ แปดสิบถึงร้อยตัวนะคะ
แม่นแล้วอันนี้เราประมาณการให้ก่อนนะคะ
ประมาณการ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้เลย รับกระสอบนี้ได้ตามที่รีวิวค่ะ ลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวทุกตัวนะคะ
อ่านะคะ เราให้ไปหมดทุกตัวค่ะ เราไม่มีอุบอิบไว้แน่นอนนะคะลูกค้าค่ะได้หมดทุกตัวแน่นอนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าคุณผู้ชายที่แบบว่าใส่ทำงานก็ได้
ค่ะ
ใส่เล่นก็ได้ ใส่เที่ยวก็ได้ ลูกค้าจ๋าแบบว่ารีดขึ้นมาให้สวยให้เห็นทรงนะคะ
เนาะ ใช่ หนูว่าใส่แล้วดูดีนะ
ซา ร่า
ใส่แล้วดูเท่ดีอ่ะพี่นางค่ะอ่ะ
ค่ะ ชอบอ่ะ ชอบผู้ชายใส่กางเกงแบบนี้อ่ะดูแบบหล่อเหลาเอาการนะคะ
เนาะ อ่าดูแบบมีระดับดูไฮโซนิดนึงนะคะลูกค้าค่
ค่ะ ใช่ค่ะแนะนำนะคะ
อ่าคุณพี่นงนุชนะคะ
ะ
แจ้งมาแบรนด์เยอะดี เยอะค่ะคุณพี่ค่ะ
อ่านะคะเยอะ
ค่
แบรนด์เยอะ
นะคะเย
ะ
นะคะ
อะเลยนะคะ
อ่าสนใจ ซี เอฟ ได้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
คุณพี่นงนุชใช่ไหมคะ
อ่านะคะ
อ่าสวัสดีพี่นงนุชด้วยนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ลูกค้าจ๋าสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะกระสอบนี้ในราคา
ค่ะ
สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น
คุ้มอ่ะคุ้มตรงราคาลูกค้าค่ะสามพันสี่ร้อยบาทเท่านั้นต้นทุนสามสิบสี่บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าค่
ราคาย่อมเยา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ป๊า ดซาร่า
อ่ะมีลูกค้าสอบถามมานะคะ มีกางเกงยีนชายขายาวไหมคะ
ค่ะ ยีนชายมีนะคะมีมีมีนะคะ
มีค่ะลูกค้าจ๋า
ถ้าเป็นล็อต USA-RK ของเรา
ใช่ค่ะ อ่ะ
มีนะคะมีมีอ่ะต่อด้วยแรงเลอแรงเลอถ้ากางเกงยีนขายาวผู้ชายนะคะอยู่ที่
มีค่ะใช่ค่ะ ปาด ค่ะ
เจ็ดพัน บาท
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะแต่ยังไม่เคยมีรีวิวเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังไงฝากลูกค้าติดตามหรือว่าสั่งซื้อได้นะคะสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ามีหลากหลายแบบนะคะยีนผู้ชายมีทั้งงานล็อตล็อตใหม่นะคะล็อต
ค่ะ
อาร์เค
ค่ะ
ของเราแล้วก็งานญี่ปุ่นล็อต เอส พีก็มีนะคะ
อ่ามีเหมือนกันนะคะ
งานเกาหลีก็มีเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าใช่ค่ะ
อ่าหลากหลายนะคะ อุ้ย
inbox เข้ามาสอบถามหรือว่าขอดูรีวิวสินค้าได้นะคะ
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันอ่ะพี่นางค่ะ
อันนี้แบรนด์นี้ขอไม่ออกเสียง
ไม่ยังอ่ะ
แบรนด์นี้ขอไม่ออกเสียง
อ๋อไอซอดไอซอดนะคะ หนูต่อด้วยลีค่ะพี่นางค่ะลียังมา
อ่ะ ป้า ดคุณอ่ะ
คิดดูลียังมานะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะป้า ดสะอ่อนสะอ่อนค่ะลูกค้าจ๋าในราคาต้นทุนต่อตัวสามสิบสี่บาทนะคะลูกค้าจะเอาไปซักรีดทำราคาขายได้ลูกค้าขาขายตัวละร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบร้อยเก้าเก้าได้เลยนะคะแต่ส่วนใหญ่กางเกงประมาณนี้คุณผู้ชายตามท้องตลาดทั่วไปสองร้อยอัพค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่ค่ะหนูเห็นสองร้อยอัพนะคะพี่นางค่ะ
เมน
เขาจะแบบรีดอย่างเนี้ยบเลยนะคะ
ค่ะ
รีดไผอย่างเนี้ยบเลยทำราคาได้ดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะทำราคาได้ดีเลยนะคะเป็นเนื้อผ้าคอตตอนแล้วก็คือเป็นกางเกงที่ใส่ทำงานก็ได้จะใส่เล่นก็ได้จะใส่แบบว่าออกดงออกเดทก็ได้คือมันเป็นเนื้อผ้าที่
ใช่แล้ว เมน อ่ะ
ใส่ง่ายแล้วก็สุภาพด้วยนะคะสีสีสุภาพด้วย
ใช่ อ่ะของหนูทอมมี่ค่ะพี่นางค่ะบุยแบรนด์เนี่ย
โอนาวีค่ะ อาสะอ่อน
เสียอ่อนแต่แบรนด์นี่แหละลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะเราชอบตรงแบรนด์อะแล้วเราชอบตรงแบบว่าราคาด้วยนะคะ
แบรนด์เยอะมาก เนาะราคาแล้วก็ต้นทุนคือแบบโอ้โหเหมาะมากเหมาะกับทุกตลาดมากนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ เหมาะ ใช่แล้วค่ะพ่อค้าแม่ค้าไม่เคยขายก็สามารถขายได้
อ่า
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่แล้วก็สามารถขายได้ยิ่งขายอยู่แล้วยิ่งคุ้มค่ะเพราะว่าเราสามารถแบบอัพราคาได้ตั้งราคาได้นะคะ
ใช่ ใช่แล้วนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยคุ้มแฮง
ป้า ใช่เหรอคะลูกค้าจ๋าต้นทุนแบบว่าสุดคุ้มจริงๆแก
คุ้มแฮง สามสิบสี่บาทเท่านั้นเอ็งสามสิบสี่บาทเท่านั้นเองลูกค้าค่ะราคาต่อกระสอบก็เพียงแค่สามพันสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะค
เก บ ค่ะ สามพันสี่ร้อยบาทจ้า
อ่าตัวนี้เป็น
ยั่
ะ
กางเกงคอตตอนนะจ๊ะลูกค้าขาส่วน
วๆจ้ะ
ค่ะ
กางเกงสแล็กมีต่างหากอีกนะจ๊ะลูกค้าขาฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้เรื่อยๆนะ
อ่ามีหมวดสแล็กต่างหาก ใช
ใช
จ๊ะ
่
่
ค่ะลูกค้าจ๋าฝาก
ค่ะ
อ่าตัวนี้ไซส์ส่วนใหญ่นะคะ
ติดตามนะคะ
อยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก นะคะ พี่น้องนุชค่ะค่ะ
ประมาณการใช่
งานยูเอส
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ไซส์จะประมาณนี้ไซส์คนไทยเลยนะคะ
อ่านะคะ
ใช่
คนไทยใส่ได้นะคะ
ไซส์ก็โอเคนะ
แล้วก็ไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มี
ค่ะคะคะมาให้นะคะลูกค้าค่ะ
มีมีคะค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวเขาจะมีไซส์บอกในตัวแต่ต้องขออภัยที่ให้ดูไม่ไม่ครบตัวนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีไซส์เริ่มตั้งแต่สามสิบสองขึ้นไปนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ใส่ยังเนาะยูยูอันนี้สามสองเหมือนกันนะคะของ
อ่ะ ค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม
พุ่นแล้ว
เอช แอนด์เอ็ม ก็มานะจ๊ะนะจ๊ะ
ค่ะ อันนี้ก็สามสองเหมือนกันค่ะ
อ่านะคะหลากหลายมากเล่ย
ใช ค่ะป๊าดสวยอ่ะลูกค้า
ชอบตัวนี้แบรนด์เยอะ พี่นาง
อย่างที่แจ้งอะไรคะ
จอง
อุ๊ยอุ๊ย
จองจองนะคะลูกค้า
อ่ะยกให้กล้วยเลยตับนั้น
อ่ะ เริ่มเริ่มขโมยของกันและกันแล้วอ่ะ
เริ่มขโมยนะคะตับนั้นนะคะ
พี่นางหนูไม่ทิ้งนะหนูเก็บไว้อย่างนี้นะ
อ่ะ
หนูไม่วางนะหนูไม่วางนะลูกค้าขา
โอเคค่ะ Dockers ค่ะ
ค่ะของหนูตัวนี้ทอมมี่
ค่ะ
ทอมมี่ตัวที่สองมาก็ยังเป็นทอมมี่ใช่ล่ะ
ค่ะ
อ่าพี่นงนุชบอกนะคะ เดี๋ยวพี่เข้าไปดูที่โกดังได้ค่ะ
อ่าได้เลยนะค
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋า
เข้ามาดูได้เลย
ะ
ยินดีค่ะจะสามารถเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานก่อนได้นะคะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าทุกท่านเลยนะคะ เปิดทุกวันค่ะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงจ้า
อ่าจะไปแล้วเราจะไปแล้วจะไปแล้วก็ยังคงเป็น
ค่ะ
ซี เค
คุณเดล
อ่า นะคะเราจะปิดท้ายด้วย
ค่ะ
ซี เค ของเรานะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เราก็ประมาณการนะคะ หรือให้ลูกค้าเห็นคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลุ้นกันต่ออีกทีนะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะ
ค่ะ แมนค่ะอ่ะ เหลือประมาณการที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบตัว
แม่นมาก ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้เป็นกางเกงคอตตอนขายาวนะคะ
ค่ะ
เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต อาร์ เค ค่ะ เกรด B สี่สิบห้า โล ราคา สามพันสี่ร้อย บาท จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สามสิบสี่ บาทค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ โทรเข้ามาสอบถาม ไอ จี หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะบักเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะอีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ